ท่านประท้วงใครครับท่านสมชายครับ
ครับข้อ 69 ซ้ำซากวนเวียน
ครับ
นั่งเถอะครับท่านเรื่องยาธาตุถ้าไม่นั่ง
เอาไม่เรื่องยาธาตุก็ได้มา
ผมจะจับเข้าธาตุนะครับท่านครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ไม่เรื่องยาธาตุก็ได้ครับเอาเรื่องตรงๆเลยเมื่อกี้นะครับที่พาดพิงถึงท่านนายก
ครับ
หาว่าเอาลูกเอาเด็กมาวิ่งหน้าสภา
นี่
จริงๆแล้วเข้าใจผิดนะครับ เด็กที่วิ่งนะไม่ใช่ลูกท่านนายก ลูกท่านประธาน
ประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจาก101ครับท่านประธานครับ ฟังฝ่ายรัฐบาลแล้วบรรดารัฐมนโททั้งหลายเนี่ยท่านประธาน รัฐมนตรีบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ย ผมเรียกอย่างท่านสมภาคเนี่ยอยากจะเรียกท่านว่าพ่อมหาจำเริญ
มันทำไมเรียกอย่างนี้มันแปลว่าอะไรครับ
บุคลิกดีท่านประธานท่านเอกอย่างนี้ก็พ่อมหาจำเริญนะอนุเทียมอย่างเงี้ย